ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน มาปฏิบัติธรรม แล้วกลัวที่จะบรรลุธรรม ท่านมาทำไม ณ ที่แห่งนี้ มีแต่พระอรหันต์ผู้สำเร็จธรรม ผู้บรรลุธรรม ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิธรรม ไม่ว่าจะเป็นท่านมิลากาสปะ ไม่ว่าจะเป็นพระสังกัจจายน์ ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม พระอรหันต์เจิ้ง ปางปฐมเทศนา ที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้านอนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านมิลาเลปะ ท่านเว่ยหลาน พระอรหันต์เมืองจีน ท่านพุทธทาส พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน แต่คำสอนยังอยู่ชัดเจนสำหรับผู้ที่เห็นถึงความทุกข์ แล้วก็มุ่งหาธรรมะ แล้วก็เห็นตถาคตเจ้า เดินตามรอยของมรรคมีองค์แปด ครับผม ทีแรกผมว่าจะแสดงธรรมแค่คลิปเดียว แต่เมื่อผมปฏิบัติไป ธรรมะปฏิภาณมันก็เริ่มไหล มันก็เริ่มเกิด มันก็เริ่มเกิดปัญญา เกิดปัญญาญาณ เดิน